ประเทศที่แตกสลายไม่มีชิ้นดี กษัตริย์จำต้องยอมตาย แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ประเทศอัฟกานิสถานนี้ได้เติมเงิน เติมปืน เติมประชาธิปไตยจนหมดใจ แต่ทุกอย่างก็หวนกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้ นี่คือกษัตริย์โมฮัมหมัด ชาเฮียชาห์ กษัตริย์พระองค์สุดท้ายของอัฟกานิสถาน ผู้ยอมสละทุกอย่างให้ประชาชนจนหมดตัว หมดใจ จนหมดประโยชน์โดยไม่เหลือความดีงามอะไรเลย คนที่เกลียดกษัตริย์จะพูดว่าก็ช่างแม่งปะไรเล่า แต่ตายไปให้หมด แผ่นดินนี้ก็จะสูงขึ้น คนที่รักกษัตริย์ก็จะบอกว่า อยู่สูงส่งปานนี้ลดตัวลงต่ำเพื่อคนชั้นล่าง ก็ยังถูกทหารและข้าราชบริพารรัฐประหารเอาเสียอีก ต้องระหกระเหินลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศนับ 20 ปี พวกหัวก้าวหน้าก็ชื่นชมพระองค์ที่สร้างธุรกิจ สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล ให้โอกาสให้ผู้หญิงและคนรุ่นใหม่ ในภาพนะคะ ที่ผู้หญิงต้องกล้าหาญไม่ต้องปิดหน้า พวกหัวเก่าที่ติดอยู่กับวัฒนธรรมเดิมๆ ก็จะตำหนิพระองค์ว่าไม่ห่วงพสกนิกรผู้ต่ำต้อย จะคบแต่มหาอำนาจ บริษัทข้ามชาติที่ใหญ่ๆ ผู้ที่รังแกเอาเปรียบประชาชน และมุ่งแต่จะฮุบแผ่นดินของเรา ในภาพนะคะ คือผู้หญิงที่รักนวลสงวนตัวแต่งตัวมิดชิด วันที่รัฐบาลและพสกนิกรผู้จงรักภักดีไปรับพระองค์กลับมาจากการลี้ภัยในต่างแดน เพื่อกลับคืนสู่ในตำแหน่งกษัตริย์นั้น เป็นวันมหาปิติเหมือนกับว่าได้ความเป็นธรรมกลับคืนมาแล้ว แต่พระองค์ทรงยิ้มและแบ่งรับแบ่งสู้ จะยอมรับเพียงตำแหน่งพ่อของแผ่นดิน แต่ไม่รับตำแหน่งกษัตริย์ เพิ่งจะรู้ว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่แสนดี ไม่ปรารถนาในอำนาจใดๆ มากไปกว่าความรักที่ประชาชนมอบให้ ลึกๆ แล้วพระองค์ทรงรู้ดีว่า แผ่นดินของพระองค์นั้น มีอำนาจที่ทรงพลังยิ่งของอังกฤษ ซึ่งได้กลายมาเป็นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย และจีนแฝงตัวอยู่ กรุณาดูที่แผนที่นะคะ อำนาจต่อรองของชาติที่เล็กกว่านั้นคือต่อรองอะไรไม่ได้เลย ขอเพียงแต่ปรับตัวให้อยู่กับตัวเองให้ได้เท่านั้นก็พอเพียงแล้ว พระองค์จากไปเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2550 ถึงแม้ว่าจะจากไปอย่างสงบ แต่น้ำตาคงไหลพราก เพราะแผ่นดินที่รักกำลังลุกเป็นไฟ เพราะลูกหลานต้องรบกันเองจากการเผชิญหน้าของมหาอำนาจบนแผ่นดิน ที่แสนจน เปราะบาง ล้าหลัง อ้างว้าง วังเวง มีแต่ทะเลทรายสุดสายตา วิญญาณของบรรพชนคงจะร้องระงมในหลุมศพ เพราะแผ่นดินนี้คนได้เกลียดกัน จนกลับมารักกันเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว เมืองไทยโชคดีผู้หญิงไม่เคย suffer เรื่องสิทธิการเมืองเท่าไหร่ วัฒนธรรมนับถือแม่ ทำให้ผู้หญิงเป็นใหญ่ได้ตั้งนาน สวิสผู้หญิงยังมีสิทธิ์เลือกตั้งหลังประเทศไทยตั้งแยะ ขอบคุณที่มาจาก Facebook พลโทวิวัฒน์ วิษณุวิมล สวัสดีค่ะ